แตนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ PEACHWINK ติ่ง React ค่ะวันนี้นะคะ PEACHWINK ติ่ง React ก็เพิ่งเห็นว่ามีวันของวันที่ 8 นะคะ KIM WOOJIN อดีตสมาชิก Stray Kids นะคะ ก็ ด้วยความที่เราก็ React ทุกอย่างเกือบทุกอย่างอยู่แล้วนะถ้าเราแบบเฮ้ยบาง React เราก็จะเอามา React นะแต่อันนี้เราเห็นโอ้มีแบบนะ เป็นนั่นมาเราก็อยากแบบเฮ้ยอยากดูนะอยากดูนะว่าซานนะ KIM WOOJIN มากับเพลง Still Dream เหรอ STILLDREAM Dream Still Dream ใช่ไหม ไม่ใช่ เดี๋ยวอันนั้นว่า Still Dream ใช่ไหม
Still dream.
Still
Still dream.
Dream Still Dream ยังคงฝันนะแปลเป็นไทยก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเปิดซับไทยไปด้วยนะคะ แต่ว่าในอันนี้ก็น่าจะไม่เห็นอยู่แล้วนะคะสำหรับซับไทย เดี๋ยวนี้นะ ถ้างั้นเราไปฟังเพลง Still Dream จาก KIM WOOJIN กันได้เลยค่ะ Let's go เริ่มมาก็เป็นแนวแบบ เบาๆเนิบๆ อันนี้ก็คือไปอยู่ค่ายใหม่แล้ว เหมือนพูดถึงความฝัน แล้วชุดอ่ะ ฉันนึกถึงอะไรวะฉันนึกถึง SF9 ชุดที่โชว์ข้างหลัง ความมืดนับไม่ถ้วนไล่ตามฉัน ก็คือพูดเหมือนว่าพยายามแบบ ตามความฝันไปเรื่อยๆแม้มันจะแบบ เหมือนจะถึงจุดจบแล้วก็ยังไปต่อนะ แบบจะไปให้สุดทาง แม้หมดหนทางก็จะยังหาหนทางใหม่ เสียงเพราะนะ แบบ ความมืดที่เขาแบบ ความมืดหรือว่าที่เขาบอกว่าความมืดที่แบบไล่ตามเขาก็อาจจะเป็นแบบปัญหาหรืออุปสรรคนะ แล้วก็ ปีกที่เปียกฝนก็น่าจะเป็นแบบ rain on me ที่เป็นแบบ rain คือมันเหมือนปัญหาอย่างหนึ่งเนาะ น่าจะใช่แบบปัญหาความแบบ ผิดหวังอะไรเงี้ยมันตกมาแบบจนแบบ ฉันก็เพิ่มปีกเล็กๆแล้วพยายามอย่างง่าย ก็แบบเหมือนว่า คือแกเคยเห็นนกที่มันเปียกน้ำไหมพอเวลาจะบินอ่ะมันบินไม่ได้เพราะว่าแบบปีกมันเปียก แรงไม่มีเกี่ยวแบบเขาบอกว่าเขาก็พยายามบินเขาก็แบบ แม้จะบินได้ไม่ไกลก็พยายามอ่ะ อืม แล้วเขาบอกว่าแบบความมืดอ่ะก็เปลี่ยนกลายเป็นความสดใสได้ถ้าคุณพยายามอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย ฉันชอบนะ เดี๋ยวนี้ศิลปินเน้นทำเพลงเป็นแบบมีความแบบ ยังไงอะมีความเป็นแบบให้กำลังใจอะ แต่ชุดอะ แกซิกวงซิกแพคอะ แก ฉันนึกถึง SF9 จริงๆอะ ที่แบบโชว์ข้างหลังอะ SF9 ก็โชว์หลังแต่นี่คือ รอนรอนคือแบบ oh my god ห่วงได้ไหม มันก็วิ่งแบบหน้า แปลกเนาะ ที่เราดูอะ วันนี้ดูมีสาระ วันนี้เราดูมีสาระมากดิฉันดูมีสาระในการพูดมากปกติคือไม่มี จริงๆนะนี่พูดเลยว่าไม่มี ไม่ค่อยมีเราจะพูดอย่างเดียวว่าศิลปินคนนี้หล่อศิลปินคนนี้สวยเราจะไม่เคยพูดถึงเรื่ององค์ประกอบของเนื้อเพลงอะไรอย่างนี้เราไม่เคยพูดเลยเราไม่ค่อยพูดง่ายๆคือเราไม่ค่อยพูดเราไม่รู้จะพูดอะไรอย่างเช่น ไอของ BTS ในรอบที่ เมื่อผ่านมาวันที่9ไอวันที่Promise Dance ใช่ไหมเมื่อ2วันที่ผ่านมา วันที่9นะเราก็ คือเราอะ มองรูป MV ไม่ค่อยออกแต่พอแบบเฮ้ยเรามาลองนั่งแปลของความหมายเนี่ยมันทำให้เรามองออกเว้ยว่าแบบมันคือแบบ อย่างนั้นอะ คือพอว่างแปลมันร้องไห้เว้ยแล้วเนี้ยก็คือแบบ เฮ้ย Dream คือแบบ เหมือน เป็นการล่าความฝันที่มันแบบถูกพังลงไปแล้ว ถูกพังไปที่แบบยังจะคงฝันอยู่ยังจะฝันไปเรื่อยๆจนกว่าแบบความฝันนั้นมันจะสำเร็จอะแม้มันจะแบบมีจุดมืดมิดแล้วอะมันก็ยังแบบเฮ้ยแกก็ยังไปต่อ เฮ้ย มันทัชใจมากเลยอะสำหรับเพลงเนี้ย มันเพราะมากเลยนะ ความหมายดีแบบดีอะ แกมันคือมันฮิวใจนะ มันฮิวฉันว่ามันฮิวมาก ทีฉันชอบมาก I love นะ สำหรับช่องทางการติดตามของ KIM WOOJIN นะคะ เราก็จะใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องPEACHWINKนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ React นะคะบ๊ายบาย